ฝนไล่ช้าง ไอ้น้ำจากทางประจิม โอบล้อมมังกรฝนทมิฬเอาไว้ มีใครที่อยู่ใกล้ๆนี้กำลังทำพิธี หรือว่า นอกจากฉันแล้วยังมีคนที่มีพลังคำสาปอยู่ในเมืองนี้อีกเหรอ คิดอยู่ว่า ถ้าฝนตกลงมาหนักกว่านี้ก็คงจะดี เพื่อจะชะล้างน้ำตาให้มันเหือดหายไป เพื่อปิดซ่อนเสียงร้องไห้นี้
ฉันหลงนึกว่า นายชอบอายาซะอีกอะนะ มันก็จริงที่มายาเป็นผู้หญิงที่ดี ฉันไม่โทษนายหรอก เชอะ โทษทีโทษทีที่ผ่านมาคอยเป็นห่วงแบบไม่เข้าท่านะ ขอโทษนะโซจัง
ก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันจะบอกให้นายรู้ ก่อนหน้านี้ก็พูดไปแล้วน่ารำคาญจริงๆเลย
เออน่ารำคาญเหรอ
แล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ย
จะต้องเล่ากระทั่งเรื่องแบบนี้ให้นายฟังด้วยหรือยังไงกันเล่าฮะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ จากนี้ไปอ่ะจะเล่าทุกอย่างเลย
หาเรื่องเหรอหาเรื่องสิแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ก็ได้จะมาลุยกันตอนนี้เลยก็ได้เอาไปเกณฑ์ซะ
เฮ้ยน้อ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 ยแกนี่ระเบิดน้ำลายทุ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 ย
เหมือนก้อนน้ำลายถ้ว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 ย
นี่หยุดนะเจ้าบ้าเดี๋ยวพื้นก็เน่ากันพอดีอ่ะ
ทุย ทุย
โถ่เอ้ย
โอ้โหนะแกก็น่ารำคาญเหมือนกันไอ้แกแล้วมันอะไรกันล่ะเนี่ยแกเป็นพวกชอบความซาดิสเหรอ
ถ้าอยากลงมือก็ตอนนี้เลยสิ
เออ
ไม่เกรงใจแล้วนะ นี่ แก
ขอแขนซ้ายของแกกันแล้วกันนะถึงตายก็ไม่ปล่อยหรอกเว้ย
เหมือนพวกเดรัจฉานจริงๆด้วยสิ เขาไม่ได้ตั้งใจก็คอยเห่าคอยหอนถ้ามีคนทำให้ไม่พอใจก็แยกเขี้ยวใส่ พอเจอคนที่รับมือไม่ไหวก็ม้วนหางหนีการกระทำของพวกแกน่ะมันเหมือนพวกเดรัจฉานชัดๆเลย กัดเอาไว้ให้ดีล่ะเดี๋ยวขากรรไกรแหลกไม่รู้ด้วยนะ แต่ว่าถึงจะคลายปากคิดว่ามันก็ไม่หลุดออกหรอกนะ เฮ้ย อย่างเช่นเจ้าริสกิเนี่ย มันมีความทะเยอทะยานอันแรงกล้า แล้วก็หมายตาตำแหน่งประธานคณะกรรมการคนต่อไป แต่ว่าที่ชมรมจูเคนยังมีทากายางิจูเนียร์ที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่ เลยต้องต่อสู้เพื่อคณะกรรมการอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้เป็นที่จับตามอง สังระก็ยอมขายตัวเองเพื่อปกป้องสมาชิกชมรมมวยปล้ำจากคณะกรรมการ ทากามิกับอิซุสุก็หลงไหลมิซึโอมิเลยสาบานว่าจะภักดีไปตลอด
เออ โอ้ย
ทุกคนก็เหมือนกันทั้งนั้น
โอ้ยมันโดนอะไรตรงนี้ อ้าวโอ้ย
ถึงเหตุผลจะต่างกันออกไป แต่ทุกคนก็สู้เพื่อสิ่งที่ตนเชื่อ แล้วพวกแกล่ะ พอเราว่าแล้วก็ชิงลาออกไปแบบนี้เพื่อให้ดูดีอย่างนั้นเหรอหน้าไม่อายกันบ้างหรือไง ถ้าพวกแกพูดทำเป็นเท่ว่าจะต่อสู้เพื่อผู้หญิงที่ตนเชื่อมั่นกันแล้วล่ะก็ ลุยเข้าไปลุยเข้าไป ลุยเข้าไปจนกว่าจะตายเพื่อแสดงความเป็นลูกผู้ชายซะสิ
เยอะ
นั่นแหละคือวิถีชีวิตของพวกแกไม่ใช่หรือไง
จริงๆแล้ว ไม่มีใครผิดทั้งนั้น ฉันก็ได้แต่พูดลอยๆว่าท่านโซอิจิโร่เป็นสามีก็เท่านั้นเองแหละนะก็เพราะ เผื่อว่าท่านโซอิจิโร่จะได้มีใจให้บ้างสักนิดหนึ่ง รุ่นพี่ทากายานางิคะขอโทษนะคะที่ทำให้เป็นห่วงนะ เรื่องวันนี้ความลับแค่เรานะคะ ไม่อยากให้ทุกคนทำตัวเปลี่ยนไปนะคะ
อายะจัง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ร้องไห้จนโล่งใจแล้วนี่ พอกลับไปก็ต้องคุยกับพี่ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วล่ะ
อายะ อายะอยู่ไหมทากายานังงี้
ท่านประธานทำไมถึงมาที่นี่ล่ะครับ
ก็มีคนเห็นขึ้นมาบนนี้นะสิ อยู่ไหม
คือเปล่าคือว่า
อะไรกันเล่าฮะ
ฮะ
อายะ
เฮ้ย อายะจัง
อายะ
ไม่เป็นไรนะอายะจัง
รอเดี๋ยวสิอายะมีเรื่องจะพูดด้วยดาบที่เจ้าถือนั่นน่ะหนวกหูนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทากายานางิ
เปล่า คือว่า
นี่
ที่จริงแล้วผมไปแหย่เล่นนิดหน่อยก็เลยโกรธนะ <laughs> เพราะได้ไปพูดว่าหน้าอกของอายาจังมีอะไรใส่อยู่ข้างในนะ <laughs> เฮ้ยเราเนี่ย ทำไมถึงไม่มีโชคเอาซะเลยอะ
ก็รู้อยู่แล้วล่ะ ว่าเจ้าเด็กปีหนึ่งทั้งสองคนนั่นไม่ยอมเชื่อฟังคณะกรรมการบอก ปล่อยไปเถอะ จะชมรมจูเคนหรือว่าเจ้าเด็กปีหนึ่งทั้งสองคนนั่น สำหรับคณะกรรมการ หรือว่ากับตัวฉันเองแล้วอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นก็ได้
เออ โอ้ย เฮ้ย
มอบสิทธิ์ เข้าร่วมศึกคัดเลือกให้กับสองคนนั่นก็แล้วกัน
ค่ะ
เอ้ยเอา
รู้สึกกังวลยังบอกไม่ถูกนี่มันอะไรกัน คนคนนี้ อาจจะรู้ว่าเวลาตายของตัวเองใกล้มาถึงแล้วก็ได้ ก็เลยไล่ต้อนตัวเองให้จนมุม เพื่อหาที่ตายให้กับตัวเอง ก็เท่านั้นเอง
ดูเหมือนว่าร่างกายของฉันจะถึงขีดจำกัดแล้วล่ะ ขอบใจนะที่มาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะ เฮ้ย หากไม่ทำตัวให้คุ้นเคยกับการฆ่าชีวิตแล้วล่ะก็ ยามเข้าตาจนจะเอาตัวไม่รอดนะ ว่าแต่ ยังมีธุระอื่นอีกไม่ใช่เหรอ คงไม่ได้ทอมาที่นี่เพื่อมารายงานเรื่องเพียงแค่นี้หรอกนะ
คือว่ามันยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะแค่ได้ยินมาก็เลยยังลังเลอยู่ โชคุโตเรกิ มีผู้พบเห็นดาบเล่มนั้นในโรงเรียนนะคะ คนที่ถือมันไว้ก็คือ น้องสาวของนัตสึเมะ อายะนะคะ
ว่ายังไงนะ
พี่ไม่ผิด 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 Tenjho อิจิโร่ก็ไม่ผิด ฉันน่ะ ไม่ได้เสียอะไรไปทั้งนั้น ฉันน่ะ อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ ไม่ว่าจะยังไงฉันก็จะยกโทษให้พี่ไม่ได้
อายะ อายะ อยู่ที่ไหนอะอายะ
อายะจัง อายะจัง ฮะ ฝนเริ่มตกลงมาอีกแล้ว ท้องฟ้ายามเย็นที่มีความแจ่มใสอยู่นั้น ดูงดงามอย่างน่าประหลาด เหมือนดวงตาเธอที่ร้องไห้อยู่